แต่สำหรับผม ผมก็จะซื้อเลยแล้วกันนะครับผมจัดไป bro นะครับแล้วกรอบโปรไฟล์ถามว่าวิบวับแบบไหนนะครับก็วิบวับแบบนี้เลยนะครับผมนี่
สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนก็ที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
พิกอาร์ตรายวันรายปีทักเพจเทลที่ช็อปได้เลยนะจ๊ะ รีวิว Valor Pass ซีซั่นที่ ห้าสิบห้า นะครับสำหรับใครที่จะใช้คูปองฟรีในการซื้อ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับผมวันนี้ผมจะมีวิธีการซื้อแล้วกันสำหรับใครที่จะใช้คูปองฟรีในการซื้อ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับคุณ ไม่สามารถซื้อได้ในตอนนี้ต้องรอต้นเดือนหน้าก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ไปที่ทุกคนไปที่ร้านค้านะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาตรงที่ item นะครับมันจะมี Valor Pass ให้คุณซื้อตรงนี้คุณก็ทำการซื้อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสองเก้าเก้าหรือว่าห้าร้อยสี่สิบเก้าคูปองก็ตามนะครับคุณก็จะสามารถซื้อได้ที่หน้านี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณไม่สามารถซื้อได้นั่นเองนะครับจะสมมติคุณซื้อต้นเดือนหน้าใช่ไหมคุณซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณนะครับจะต้องทำการทำภารกิจนะครับตั้งแต่เวลหนึ่งจนไปถึงเวลหกสิบภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับคุณถึงจะได้กรอบโปรไฟล์นะครับแต่ถ้าสมมติคุณซื้อแบบแพ็คห้าสี่เก้าอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะได้พวกค่าผลงานเยอะอยู่นะครับแต่ก็ต้องแบบทำภารกิจแบบสุดๆเลยอ่ะแล้วก็ใช้ดวงจากการเปิดกล่องด้วยคุณถึงจะได้กรอบโปรไฟล์ไปนะครับซึ่งแม่งโคตรจะยากนะผมเคยลองอยู่นะแม่งโยกยากชิบหายเลยแต่สำหรับผมผมก็จะซื้อเลยแล้วกันนะครับผมจัดไป bro นะครับแล้วกรอบโปรไฟล์ถามว่าวิบวับแบบไหนนะครับก็วิบวับแบบนี้เลยนะครับผมนี่คือเอาจริงๆเนี่ยทุกวันนี้ที่ผมซื้อ Valor Pass นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่ากรอบโปรไฟล์มันวิบวับนั่นเองนะถ้ามันไม่วิบวับผมไม่จัดหรอกครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนไปดูกรอบโปรไฟล์ก่อนแล้วกันนะครับผม let's go bro กรอบเนี่ยโปรไฟล์ let's go เวลาใช้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสีม่วงๆนะ นี่เอาเรื่องจัดก็สวยอยู่นะสมมติแบบ คือกรอบโปรไฟล์เงี้ย มันจะมีวันหนึ่งอยู่แล้วนะที่เขาวนกลับมาขายใหม่นะฉะนั้นก็ <laughs> มันมันจะแพงอยู่แล้วโอเคเราได้เหรียญนี้มาแล้วก็ทำการเปิดเลยครับผม let's go เปิดออกมาเป็น ซึม เฮ้ยอ๋อปกติมันจะลุ้นทำไมว่าเรียวมะนี่แทงชึงเชงเป็นราชาปีศาจโหเป็นตัวโกงไปแล้ว แล้วก็มีนี่โหโอมาแบบ no skin ปะเนี่ย เชโดแล้วก็มีเรียวมาชุดแดงโอ้โห คุณคุณเลยนึกว่า skin เอลสูแม่ง นะครับแล้วก็ได้เป็นทุกคน เรียวมา skin เรียวมามานะครับแล้วก็มีของโอมามานะครับตามนี้เลยแล้วก็มีพวกกล่องค่าผลงานด้วย นะครับแล้วก็สามารถเปิด ชิงได้สี่นั่นเองนะครับผมตามนี้นะครับแล้วก็พาทุกคนไปดู skin แล้วกันว่า skin มันหน้าตาเป็นยังไงนะมันได้ไม่ได้เป็นแพ็คให้เราเปิดใช่ไหมไม่ได้แบบ skin เช่าให้เราเปิดคือเราซื้อปั๊บแล้วเราได้เลยใช่ไหม นะครับขออนุญาตไปดูกันที่มาเทพอย่างโอมากันก่อนเลยนะครับโอบามิยังโอมริก โอบาโอมามิยังนี่เป็น skin ในระดับ limited สีเขียว oh my god นี่มันจะสีเขียวคือไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับผมก็จัดไปนะครับจบไปจบไปต่อไปเรียวมะ เรียวมะผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะฮะผมเพราะว่าผมเข้าไม่ค่อยถึงแก่นแท้ของมันนะ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ นี่ไงเรียวมะ skin นี้ สวมใส่ไปเลย Demonic Armor นะครับผมความสวยในของ skin เนี่ย ผมว่ามาดูกันที่ Effect Skill กันเลยของเรียวมาอูเอฟเฟกต์ธรรมดา passive ชิง skill หนึ่งบังอุ้ยอ่ะเฮ้ย skill สวยนะทุกคน เย้สวยว่ะ สวยจริง passive โบ้งพี่ว่าไง พี่ว่างยัง skill สอง ตั้มตั้มตั้มชิงตั้ม ชิงเฮ้ยโอ้ยสวยสวยคือ มันเหมือนแบบขยับเลยนะทุกคนนะ เออ สวยว่ะ สวยจริง สวยจริง โอเคนะผมสำหรับ skin นี้ของเรียวมะนะครับผม ทุกคนคิดว่าไงเต็มสิบให้เท่าไหร่ สามารถบอกกันได้ ส่วนตัวผมให้ อ่าเจ็ดเต็มสิบเลยนะ สวยนะผม ปุ้งปุ้งป ประมาณนี้นะครับผมสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า เจอกันนะผมบ๊ายบายเด้อ